สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ ส่งตัวล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะทั้งหมดเก้าชุดตรงนะคะก่อนที่เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง มีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ ส่งตัวล่างนะคะแบบคู่คี่นะคะเก้าคู่ชุดนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะสถิติของเขาเนี่ยสิบเก้างวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์เก้านะคะสิบศูนย์นะคะหน่วยเก้างวดต่อมาออกสามศูนย์นะคะสิบสามหน่วยศูนย์งวดต่อมาออกหนึ่งหกนะคะสิบหนึ่งหน่วยหกงวดต่อมาออกหกสองนะคะสิบหกหน่วยสองนะคะงวดต่อมาออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะสิบหนึ่งหน่วยหนึ่งนะคะงวดต่อมาออกหกเจ็ดนะคะสิบหกนะคะหน่วยเจ็ดนะคะงวดต่อมาออกเก้าหนึ่งนะคะสิบเก้าหน่วยหนึ่งนะคะงวดต่อมาออกสี่หกนะคะสิบสี่นะคะหน่วยหกนะคะ งวดต่อมานะคะออกเบิ้ลนะคะหกหกนะคะสิบหกหน่วยหกนะคะงวดต่อมาออกเบิ้ลสี่สี่นะคะสิบสี่หน่วยสี่นะคะงวดต่อมาออกหกสามนะคะสิบหกนะคะหน่วยสามนะคะงวดต่อมาออกหนึ่งสี่นะคะสิบหนึ่งหน่วยสี่นะคะงวดต่อมาออกเก้าหนึ่งนะคะสิบเก้าหน่วยหนึ่งนะคะงวดต่อมาออกแปดห้านะคะสิบแปดหน่วยห้านะคะงวดต่อมานะคะออกหกหนึ่งนะคะอ่างวดต่อมาออกแปดเก้านะคะสิบแปดนะคะหน่วยเก้านะงวดต่อมาออกหกหนึ่งนะคะสิบหกนะคะหน่วยหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะออกศูนย์เก้านะคะสิบศูนย์หน่วยเก้านะคะงวดต่อมาออกสี่สามนะสิบสี่หน่วยสามนะคะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะหลักสิบเราได้ที่เลขคี่นะคะสามเจ็ดหนึ่งหลักหน่วยเราได้ที่เลขคี่นะคะเก้าหนึ่งห้านะคะจับคู่ชุดจะได้ทั้งหมดเก้าคู่ชุดตรงนะคะผลรางวัลออกมาที่เจ็ดเก้านะคะเข้ามาหลักสิบที่เลขเจ็ดนะคะหลักหน่วยที่เลขเก้านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะงวดที่ยี่สิบนะสูตรนะคะว่าจะได้นะหลักสิบที่คู่หรือว่าคี่นะคะหลักหน่วยที่คู่หรือว่าคี่นะคะ สูตรหลักสิบนะคะเราจะใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันร้อยบนสิบบนหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สองตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกเก้าเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสามนะเท่ากับหนึ่งนะหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเราจะได้นะคะสิบล่างนะในงวดนี้นะคะเป็นเลขคี่นะคะหนึ่งห้าเก้า หลักหน่วยนะคะ สูตรโดยใช้หลักหมื่นหลักพันร้อยบน หน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองห้าบวกสามเท่ากับแปดแปดบวกหกเท่ากับสี่สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกสาม เท่ากับเก้าเก้าบวกศูนย์เท่ากับ เก้าเก้าบวกสามนะคะเท่ากับสองนะคะสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสี่นะคะเท่ากับแปดนะคะเราจะได้นะคะหลักหน่วยล่างในงวดนี้นะคะเป็นเลขคู่นะสองสี่แปดนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ หลักสิบของเรานะคะเป็นเลขคี่นะคะหนึ่งห้าเก้านะคะหลักหน่วยของเรานะคะได้ที่เลขคู่นะคะสองสี่แปดนะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแอดไปจับคู่ชุดให้ด้านหลังนะคะ พอเราจับคู่ชุดนะคะจะได้ที่หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งแปดห้าสองห้าสี่ห้าแปดเก้าสองเก้าสี่เก้าแปดนะคะจะได้ทั้งหมดนะคะเก้าคู่ชุดตรงนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเสร็จแล้วนะคะถ้าเรามามองนะคะหลักสิบในงวดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางเดียวกันนะคะแอดมองนะว่านะคะหลักสิบนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะตามสูตรนะคะส่วนหลักหน่วยเนี่ยอ่าเป็นแบบคู่คี่แบบสามตัวเนี่ย มีแค่ที่เป็นเลขคู่แค่นั้นนะคะแต่ว่าเขานะคะไปอ่าสวนทางกันนะคะกับเลขปักหลักที่เป็นหกตัวที่แอดลงไปให้นะที่มีสองสูตรนะคะที่ความน่าจะเป็นนะคะน่าจะมาที่เลขคี่นะคะฉะนั้นสูตรเนี่ยเขาสวนทางกันนะคะฉะนั้นในงวดนี้เนี่ยหลักหน่วยเนี่ยมีโอกาสที่จะมาทางเลขคู่แล้วก็เลขคี่นะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆคิดว่าหน่วยมาคู่นะก็พิจารณา ในสูตรนี้ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้า ถ้าในงวดนี้เนี่ยหน่วยมาคี่นะคะสูตรนี้เนี่ยก็จะไม่เข้านะคะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะเท่าที่แอดมองนะคะตัวเลขนะคะที่น่าสนใจในนี้นะคะ ก็จะมีนะคะคู่ชุดหนึ่งสี่นะคะหนึ่งแปดห้าสี่ห้าแปดประมาณนี้นะคะเก้าสี่นะคะ เก้าแปดประมาณนี้นะคะชุดที่ถ้ามาคู่จริงนะคะ ก็จะเน้นไปนะคะที่สี่กับแปดประมาณนี้มากกว่านะคะแต่ว่า ตัวที่ไม่ แต่ว่าต้องบอกว่าเลขคู่เนี่ยเขาติดดับทั้งหมดเลยนะ ฉะนั้นนะไอหน่วยล่างเนี่ยเลขคู่ก็ติดดับนะส่วนแปดเนี่ยก็ติดดับนะที่ ดับล่างทุกหลักนะถ้าแอดจำไม่ผิดอ่ะเดี๋ยวนะแอดดูให้แป๊บหนึ่งนะ แปดเนี่ยติดดับล่างทุกหลักนะแล้วก็แต่ว่าเขาไม่ติดดับนะในหลักหน่วยล่างแค่นั้นเองนะส่วนหน่วยล่างเนี่ยเลขคู่ของเรานะติดดับนะศูนย์ สอง สี่ หกนะคะติดดับหมดเลยนะคะฉะนั้นนะ จะมีสูตรไหนหลุดเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าสูตรดับของเราหลุดนะคะหรือว่าหน่วย ล่างเนี่ย จะอ่า หลุดนะคะอาจจะมาที่เลขคี่แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเราไปไปมองนะคะตัวที่ไปชนนะคะกับเลข หกตัวมาครบนะ ส่งตัวล่างนะเดี๋ยวอาจจะไฮไลท์ให้นะคะ หนึ่งสองในหกตัวไม่มีนะคะมีหนึ่งสี่นะคะ มีหนึ่งแปดนะคะ ห้าสองไม่มีนะคะมีห้าสี่นะคะมีห้าแปดนะคะส่วนเก้านะคะในหกตัวไม่มีนะคะก็เน้นไปที่สี่คู่ชุดนี้แล้วกันนะคะให้เพื่อนๆนะคะได้เป็นแนวทางนะถ้าชอบค่อยนำไปเสี่ยงนะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับนะคะสองตัวล่างนะคะเก้าคู่ชุดตรงแบบคู่คี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ